สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมการขุดบ่อเหมือนเดิมครับ เข้าสู่วันที่ 6 วันที่ 7 แล้วครับ อยู่คันเดียวพี่น้อง อีกคันหนึ่งย้ายไปตักดินลูกรังครับ ขึ้นถนนสี่เลน อยู่คันเดียวครับ บ่อ 60 เมตรคูณ 60 ลึก 4 เมตรครับ คันเดียวก็ต้องทำพี่น้อง ทอยอย่างเดียวครับ จัดหนักจัดเต็มอุ้มเลยนี่ จัดเต็มอุ้มเลยครับ ดินเยอะมากนะเพื่อนๆ ดินเยอะจริงๆ ดินแบบมหาศาลเลยนะดินนะ เราจะต้องทอยให้มันได้พอดิบพอดีครับ ต้องกะดินให้ถูกพี่น้อง ดูดิพี่น้อง ตักเต็มอุ้มครับ ตักน้อยก็เสียเวลา อันนี้ตักเต็มอุ้มไปเลย ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้เนื้องานเต็มๆ เน้นๆ ดูดิ ดูตักดิ โอ้โห ดีนะ เป็นดินแข็งพี่น้อง ด้านล่าง ยังโชคดีครับ